สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาชมฟุตบอลรายการเซเรโซ สองพันยี่สิบสอง นะครับณสนามซ้อม บี จี นะครับ ทางอนุสรณ์สปาร์ต้าก็ได้มอบโอกาสให้กับเด็กๆนะครับก็จะมีอะตอมทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ไอวี่ตรงกลางนะครับแล้วก็ดีไซน์ทางฝั่งขวานะครับ ทางทีมอนุสรณ์สปาร์ต้านะครับก็มาในสีเสื้อสีขาวแดงครับบอลกำลังคลุกคลิกอยู่นะครับดีไซน์ใส่เสื้อเบอร์สามทางฝั่งขวาบอล แย่งกันอยู่บอลเข้าทางดีไซน์ขาซ้ายยิงเรียบร้อยไปเลยนะครับดีไซน์ครับ วันนี้อะตอมมาในตำแหน่งแบ็คขวานะครับเบอร์สิบสามนะครับ ตอนนี้อะตอมกำลังจะได้บอลนะครับ อะตอมได้บอลแล้วนะครับจับบอลแล้วก็วางไกลลองวางไกลส่องบอลก็เฉาะนะครับ วันนี้ดีไซน์เล่นทางฝั่งขวานะก็จะเป็นแนวสายกระชากแล้วก็ผ่านบอลเข้าในมาดูลูกนี้หลบสองหลบสามนะครับสุดเส้นหลังผ่านเข้าในเพื่อนได้แปรไม่ได้แปรจับบอลไม่ดีส่งให้ทีหนึ่งยิงติดเข้าไปนิดเดียวครับ มาดูจังหวะการ speed ต้นนะครับหลังจากการฝึก speed ต้นมาดูจังหวะนี้นะที่เข้าไปทำ rebound ของดีไซน์บอลก็เฉาะเข้ามาแล้วก็ซ้ำด้วยขวาเรียบร้อยดีไซน์ครับ ไปดูดีไซน์จังหวะนี้นะครับดีไซน์กำลังจะได้บอลได้บอลแล้วครับพาบอลไปนิดนึงแล้วก็ผ่านเข้าในเพื่อนจับบอลไม่ดีเสียดายจังครับ วันนี้ดีไซน์มาในโหมดสายกระชากนะครับตั้งแต่กลางสนามครึ่งสนามนะครับไปหมดได้สุดเส้นหลังนะฝั่งขวาจะผ่านให้ได้แล้วลูกนี้ผ่านไปติดนะครับนิดเดียวครับ ดีไซน์ได้บอลนะครับนะเพื่อนให้เพื่อนเพื่อนให้คืนตอนนี้เริ่มมีการลุ้มแหวกยังไงเข้าในไปหาคนเป็นยังไงเยอะไปสามตัวติดนะครับเสียบอลเลยครับดีไซน์ต้องแก้นะครับ แต่ยังได้บอลอยู่ไหมยังได้บอลอยู่โอ้โหซีดาน turn ลูกนี้ดูพับเร็วๆซีดาน turn สวยๆช้าๆดูนะครับดึงขวาซ้ายโอ้โหดึงหลบไป สามสี่ ตัว อืมขยายให้ดูหน่อย ดึงปั๊บดูนะครับอยู่ในตรงนั้นนะสี่ตัวนะครับห้าตัวนะครับไปสุดเส้นหลังไหมผ่านได้ไหมติดนิดนึงโอ้โหสวยจริงลูกนี้ ไปดูลูกนี้ดีไซน์กำลังจะได้บอลผ่าหนีไปหนึ่งคนหลบไปสอง หลุดไหมหลุดสามกำลังหลุดแล้วโอ้โหไม่ไหวโดนทำฟาวเลยครับเรียบร้อยดีไซน์ จังหวะนี้จากลูกเตะมุมนะครับเพื่อนเล่นกันสองคนนะครับแล้วก็ ผ่านเข้าด้านในลูกเข้าเท้าดีไซน์ดีไซน์ตั้งหมายจะยิงไกลยิงไกลส่งออก สายเพื่อนไม่ถึงนิดเดียวครับจังหวะต่อไปไปดูจังหวะของซีวีนะครับที่คอยเคลียร์ให้สวยเลยนะครับแล้วมาฝั่งทางฝั่งขวานะครับเพื่อนแย่งบอลให้กับดีไซน์ส่งให้ดีไซน์ดีไซน์ของซ้ายโอ้ไปอีกแล้วสุดเส้นหลังไหม ผ่านได้ไหมแต่โอ้โหล้มตัวผ่านได้อยู่นะครับแน่นิดเดียวครับ ยังไงต่อครับเป็นบอลโต้กลับของคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ได้บอลทางฝั่งซ้ายฟ้าวางเท้าไหมวางเท้าบอลออกทางฝั่งขวาไอวี่บินเนี่ยระดับล่างออกไปในจังหวะที่ดีไซน์ได้บอลทางฝั่งซ้ายแต่หลบหนึ่งแล้วครับได้วางเท้าเน้นๆติดเซฟโอ้เสียดายจังครับ
มาดูครับ
จังหวะนี้หลุดเดียวของคู่ต่อสู้อีกแล้วครับก็มีเซวี่นี่ครับคอยเคลียร์ได้นะครับโอ้โหดีมากครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้มาอีกแล้วนะครับได้วางเท้าไหมโอ้โหคู่ต่อสู้ยิงเบาเซวี่ขอบคุณเลยครับขอบคุณมากมากครับ ทีมนี้เซวี่ทำงานหนักมากครับออกมาตัดลูกทุกลูกนะครับแต่ก็ยังดีสามารถทำผลงานได้อย่างดีครับมาดูจังหวะการเข้าสกัดของอะตอมอะตอมนี่บังเล่นนะครับแล้วก็ออกเร็วนะครับนะ แบ็คขวาตัวปุ้มปุ้ยของเรานะครับอะตอมเบอร์สิบสามนะครับ บอลก็ยังไม่ไปไหนนะครับอะตอมเขาแย่งบอล ตัวความใหญ่ความหนาเนี่ยบัง แล้วก็ได้บอลแล้วก็ให้เพื่อนง่ายๆนะครับอะตอมนะครับ มาดูลูกนี้แทงทะลุของคู่ต่อสู้แหมเซวี่ก็อ่านทางแล้วก็เคลียร์ได้อีกแล้วนะครับ สวยจริงๆครับเสี่ยวี่ วันนี้ถ้าบอลในระดับ พื้นพื้นมาเนี่ยเซวี่เนี่ยไม่พลาดครับวันนี้เซฟอีกแล้วนะครับ สรุปภาพรวมวันนี้นะครับเด็กๆก็ได้ประสบการณ์และก็เพื่อนใหม่นะครับอะตอมวันนี้ก็รับบทบาทเป็นแบ็คขวาซึ่งทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงไอวี่นะครับวันนี้ที่คอยออกมาตัด ลูกบอลใน จังหวะอันตรายอันตรายอันตรายนะครับได้หลายลูกนะครับส่วนดีไซน์วันนี้ก็ทำไปได้สี่ประตูแล้วก็กระชากแบบอุตรุดนะครับโชว์ลีลาซิดานเทิร์นได้อย่างสวยงามนะครับเด็กๆสุดยอดครับทุกคน วันนี้เองโค้ชติ๊กเองก็ขอขอบคุณปู่โอ๊ตนะครับปู่ของซีวีนะครับที่ได้มอบประสบการณ์ดีๆนะครับ ได้เล่นบอลกับทางทีมเซโรโซนะครับนะจากที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทำให้เด็กๆนะครับได้เจอกับเพื่อนใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับก็ ขอขอบคุณปู่โอ๊ตมากๆนะครับแล้วก็ได้ ร่วมทีมกับอนุสรณ์สปาร์ต้านะครับขอบคุณโค้ชบอลนะครับที่มอบโอกาสนะครับให้กับเด็กๆนะครับจากทีมอนุสรณ์สปาร์ต้าขอบคุณผู้ปกครองนะครับทางอนุสรณ์สปาร์ต้านะครับ ผู้ช่วยโค้ชทุกท่านนะครับ ที่ร่วมมอบประสบการณ์ดีๆให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับครอบครัวหนอนชาเขียวเรานะครับที่ สนับสนุนเด็กๆเป็นอย่างดีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆครับ